เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาในยามาฮ่าฟุตบอลแฟนคลับ นอกจากจะมีคู่แฟนคลับทีมเมืองทองอาร์มี่ เพื่อนตำรวจกับ Air Force United แล้วนั้นยังมีคู่รักทั้งในและนอกสนาม อย่างชลบุรี เอฟ ซี ปะทะทีมท่าเรืออีกด้วยล่ะครับ คู่นี้ถือว่าเป็นคู่ที่มันที่สุดคู่หนึ่ง เพราะทั้งสองทีมนั้นจะประชันกันทั้งในเรื่องของความสามารถทั้งในและนอกสนาม รวมไปถึงการวางเกมแก้แท็กติกต่างๆอืมซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะวางแผนอะไรกันนักหนาซับซ้อนไปซับซ้อนมา รวมไปถึงสาวๆที่ให้กำลังใจนักกีฬาอยู่ข้างๆสนาม ถึงแม้ว่าจะมากันน้อยนิด แต่ต้องบอกก่อนนะครับว่าแต่ละคนนั้นล้วนแล้วแต่คุณภาพคับแก้วทั้งนั้น <laughs> ส่วนในเรื่องผลงานในสนามต้องบอกว่าคู่นี้สูสีคู่คี่กันมากๆเลยล่ะครับชลบุรีมาได้ประตูขึ้นนำจากลูกยิงสุดสวยระยะ แปดสิบกว่าหลาเอ้ยไม่ถึง แต่ต้องยอมรับครับว่าลูกนี้สวยจริงๆครับ และหลังจากนั้นคู่นี้ก็ทำอะไรกันไม่ได้อีกเลย จนกองเชียร์ชักจะอึดอัดแก้เกมกันเองแก้กันไปแก้กันมาเล่นเอานักฟุตบอลงงกันไปเป็นแถวเลยล่ะครับ ว่าจะฟังใครกันดีเนี่ย จบเกมนะครับ คู่นี้ก็เลยเฉือนกันไปแบบเฉียดฉิวแค่เม็ดเดียวเท่านั้น
เป็นไงบ้างครับ
อ๋อคือผลก็คือมันเหมือนกับว่าเราก็เป็นพันธมิตรด้วยกันอยู่แล้วเราไม่เน้นผลแต่ว่า
อ่า
ไม่ไม่ซีเรียส
ในเกมก็คือในเกม
ใช่ก็
อ่า
ครับผม
คือเกมเกมอาจจะมีการปะทะกันแต่ก็คือในสปิริตคือในเกมข้างนอกเราก็เป็นเพื่อนกันเหมือนเดิมครับไม่มีอะไรครับ
ครับ อ่าฮะ ครับ ทางฝั่งท่าเรือรู้สึกว่ากองเชียร์ชลบุรีดุไหมฮะดูโวยวายตลอดทั้งเกม
ก็มีบ้างของผมก็มีโวยวายแต่ส่วนใหญ่โวยวายคือโวยวายในเกมแต่เราก็ไม่ได้ไปซีเรียสอะไรกันคือเราขอเราหนักในเกมแต่พอจบแล้วคือเราจบกันอยู่แล้วครับแล้วเราไม่มีปัญหาอะไรกันอยู่แล้ว
ครับ อ่า ครับ แล้วตอนแรกที่กัปตันทีมของชลอยู่ด้วยพอเปลี่ยนตัวไปเล่นง่ายขึ้นไหมฮะ
ก็ง่ายสบายขึ้นเยอะเลย
ดีกว่าเยอะเลยครับ
สบายขึ้นเยอะเลยโล่งเลย เสียดายวันนี้กองหน้าไม่คมนิดนึงเดี๋ยวต้องปรับไปเปลี่ยนนิดหน่อยเดี๋ยวน่าจะน่าจะโอเคครับ
อ่าฮะ ครับทางชลบุรีพอใจไหม
ก็พอใจว่า บอลไม่ได้เตรียมพร้อมกันเลยก็คือต่างคนต่างมาก็เลยเล่นกันก้องแก๊งก้องแก๊งแต่ไม่เป็นไรก็คือถือว่าฟุกกันไปเพราะว่าถ้าเรือเขาจบไม่ได้เองไม่งั้นผมก็คงน่าจะเสร็จนะครับ
น้องเบอร์สองนี่พรสวรรค์สูงมากเลยนะฮะไปขุดมาจากไหนฮะ
ครับก็ พรสวรรค์สูงครับ ก็คือเด็กแถวบ้านนะครับครับผมก็เล่นอยู่แล้วครับผม
โอเคครับขอบคุณมากฮะครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณมาก
หลังจากนั้นนะครับคุณผู้ชมมาดูคู่สุดท้ายก็ถือว่าเป็นบิ๊กแมตช์บิ๊กเกมที่ทุกคนรอคอยเลยล่ะครับ เพราะว่าเป็นการพบเจอกันระหว่างทีมแฟนคลับโอสถสภากับนักเตะจากเว็บดังอย่างไทยแลนด์สู้ๆที่ขนนักฟุตบอลเกรียนๆมาลงสนามเพียบเลยล่ะครับ คู่นี้นะครับอย่างทีมไทยแลนด์สู้ๆนะมีทีมงานกิตติมศักดิ์มาช่วยด้วยล่ะครับอย่างพี่เจี๊ยบพิธีกรชื่อดังของทางช่องสามนะครับก็มาร่วมวางแผนแก้เกมให้กับทีมไทยแลนด์สู้ๆจนผลงานออกมาสวยหรูอย่างที่เห็นชนะคู่แข่งไปอย่างท่วมท้นห้าประตูต่อหนึ่งครับแม่ก็ต้องบอกว่าเป็นทีมที่ใช้ประโยชน์ในเรื่องของกับดักล้ำหน้าได้คุ้มค่ามากที่สุดเพราะกองหน้าของทีมนี้พี่แกไม่ลงไปช่วยเกมรับเลยล่ะครับยืนค้ำอยู่ข้างหน้าอย่างเดียวให้มิดฟิลด์โยนเข้ามาและแกก็วิ่งตุ๊บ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 เข้าไปยิงประตูอืมก็ยิงมาได้ถึงห้าลูกแล้วครับมาไปไปมามาทีมนักเตะจากไทยแลนด์สู้ๆนี่กลายเป็นทีมเต็งขึ้นมาในบัดดลเลยล่ะครับคุณผู้ชม
เป็นกิจกรรมที่โอสถสภานะครับแฟนคลับ
อ่า
ล้วนๆไม่มีบอลเดินสายครับ ปีนี้ เล่นเพื่อความสนุกสนานครับผม
อ่าฮะ
ผลการแพ้ชนะเป็นเป็นอีกเรื่องหนึ่งครับ เพื่อความสามัคคีครับ
เสีย เสียดายเราแรงหมดไปนะ ช่วงแรกครึ่งแรกสูสีเลย
อ๋อ ครับผมไม่เป็นไรครับ เพราะว่าน้องๆทุกคนเนี่ยเป็นแฟนคลับ แต่บางคนก็เล่นเก่งบ้างไม่เก่งบ้างตามตามสภาพความเป็นจริงอะครับผม แล้วไม่ได้ซ้อมด้วยกันด้วยครับ
อ่า
เอ่อแมตช์หน้ามันยังมีอีกหลายแมตช์ครับผม
ครับต้องมีเก็บตัวเข้าแคมป์ไหม
ต้อง ต้อง ต้องต้องต้องเดี๋ยวไปคัดตัวกันอีกทีหนึ่งครับผม แต่ในกลุ่มนี้แหละครับ
แต่ขนาดนี้ก็ถือว่าโอเคนะ
โอเคครับผมถือว่าสนุกมากครับ
สปิริตเยี่ยมมากนะครับ แล้วก็ขอให้เป็นอย่างนี้นะฮะต่อต่อไป
ทุกคนรู้ว่ามีทัวร์นาเมนต์ก่อนที่จะแข่ง ดูแลรักษาสภาพร่างกายของเราให้ให้ดีพร้อมจะเล่น ก็จำระบบการเล่นที่วันนี้ไว้แล้วกันเพราะว่าดูแล้วรู้สึกว่าน่าจะเป็นระบบที่เราเล่นได้ดีทั้งเกมรับแบบนี้เกมรุกแบบนี้
โอ้ทีมนี้มีกิตติมศักดิ์มาช่วยเยอะแยะเลยนะครับ
ครับผม
ไปดึงพี่เจี๊ยบมาได้ยังไงครับ
นี่ยังขาดอีกหนึ่งนะครับ
มีพี่เบิร์ดด้วยโอ้โหสุดๆทั้งนั้น
อ่าถูกต้องครับ ครับผม
ไปดึงมาได้ยังไงฮะ
ต้องพี่เจี๊ยบ
ก็คือเริ่มต้นจากการที่น้องๆเนี่ยชวนมาเล่นภายในของเว็บเว็บไซต์ของเว็บบอร์ดแทนสู้ๆก่อน
ครับ
ซึ่งเขาก็มีทีมอยู่แล้ว
อืม อ่าฮะ
ก็พี่ก็ได้ไปจอยกับพวกเขาแล้วก็รู้สึกรู้สึกประทับใจใน
อ่า
ในความสามัคคีของของเว็บไซต์นี้ก็เลยมาร่วมกับเขาเนี่ยครับ
เป็นทีมที่เปิดตัวสวยหรูมากเลยวางแผนกันยังไงฮะแต่ละคนทำหน้าที่ยังไงฮะ
อ๋อก็ทั้งถ่ายรูปก็แบ่งแบ่งกันช่วยๆกันนะครับส่วนมากจะเป็นในทีม
อ่า
ใช่ครับวันนี้ก็คือเราลงไปเล่นให้สนุกนะครับออกกำลังกายเพื่อสร้างมิตรภาพ
ช่วยๆกันทุกคนมากกว่า
อ่า
นะครับผมแพ้ชนะก็คือกำไรนะครับที่เราได้รับมาแต่หลังจากนั้นก็คือว่าเหนือนอกจากนั้นเหนือจากนี้ก็คือให้ทุกคนเนี่ยได้มีความสัมพันธ์ที่ดีนะฮะ
อ่าฮะ ความรู้จักกันครับ
ในทีมครับผม
ก็ถือว่านัดแรกเปิดตัวสวยที่สุด
แล้วครับ
เยอะเยอะสุดเลยไหมเนี่ย
เยอะสุดครับแก้เกมแล้วเห็นผลชัดเจนที่สุดหรือว่านักเตะโอสถหมดแรงก็ไม่รู้
อ่าครับ
<laughs> ก็ต้องยกเครดิตให้กับนักเตะของเราทุกคนนะครับที่ช่วยกันเล่นแล้วก็มีความ
อ่าครับ
อ่า
สมัครสมานสามัคคีเวลาเปลี่ยนไปก็เล่นตามกฎตามวินัยที่เราตั้งไว้ก็ดีครับ
ครับผม นะฮะ ต่อไปนี้คงเล่นยากขึ้นเพราะทีมจะจับตามองทีมไทยเราสู้ๆละ
ใช่
เป็นทีมเต็งในบัตรดล
ครับ
โอเคครับผมขอบ
ก็ฝากบอกทุกๆทีมนะครับว่าเรามาเล่นกันตรงนี้ก็เพื่อความสมัครสมานสามัคคี
ฮะ
ครับ
กันแล้วก็
ภาพ
หนักเบาก็ให้อภัยกันนะครับผมขอบคุณครับ
ครับ ครับผมขอบคุณ
ครับ
คร
ครัับ
บ